เฮ้ยมาละ อ้าว <laughs> อ้าว นึกว่าจะมาทางนี้ อ๋อ เขาจะเปลี่ยนรางเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนตรงนู้นแน่เลยอะแล้วก็มารางในนี่แหละนะ คิดว่านะ ไปแล้ว อาจจะมาแบบรางในปื๊ดแล้วก็ยิงยาวมา บรรยากาศเดี๋ยวเดินดูเดินดูบรรยากาศก่อน สักครู่หนึ่ง ตอนนี้ประมาณเกือบเกือบทุ่มหนึ่งเลยฮะของเรารออีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง <laughs> รถไฟจะมา ที่จะเดินทางกลับกรุงเทพอะนะ พามาเดินเล่นก่อน บรรยากาศ โรงรถจักรลำปาง อ๋อนี่ไงเขา เขามาทางนี้นี่ไง เขาจะมาทางนี้ ดูบรรยากาศนะ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวเราพามาดูด้านหลัง พามาดูแบบไกลๆ นี่ไงทุกคน เดี๋ยวดูด้านนี้ อ๋อเขาไปเขาไปแบบเปลี่ยน เขาไปเปลี่ยนรางรถไฟเออไม่ใช่ <laughs> เอ๊ะยังไง เอามาแล้วนะ สี่สองสองสี่สี่หนึ่งสี่เก้าอ่า ไปแล้วอ่ะเอ้ย ไปตรงนู้นแล้วก็ถอยหลังมาเหรอ น่าจะใช่ นี่ ไปตรงนู้นแล้วก็ถอยหลัง ย้อนกลับ น้อง น้องหวดรถจักรอ่ะ เดี๋ยวมาเข้ามาเข้ารางด้านในแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวถอยมานี่เปิดไฟไปแล้วเนี่ย ถอยย้อนกลับมาเพื่อมาต่อกับ ลูก <laughs> ตัวแม่ตัวแม่จะมาต่อกับตัวลูกนะฮะ ด้านหลัง มาเลยจ้ามาเลยจ้า ยังไม่มาเลยอ่ะ มาแล้วมาแล้ว ปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังมาแล้วนะ เอ๊มาแล้ว อันนี้คือ หัวรถจักร สี่หนึ่งสี่เก้า นะครับ หัวรถจักร สี่หนึ่งสี่เก้า ด้านหน้านั่นคือ สี่สองสองสี่ โอ้ เลย โอ้ อลังการมาก โอ้โห อืม ลองไปเดิน ไปดูด้านหน้า อ๋อ นี่ นี่ feel มาเดินเล่นเลยนะ <laughs> feel มาเดินแบบว่า chill เลย อ๋ออันนั้นสี่หนึ่งสามสอง นี่ อ่าประมาณนี้แหละทุกคน หมดแล้วนี่ อันนี้ก็คือสุด สุดบริเวณสถานีรถไฟลำปางแล้วนะครับ ต้นไม้ใหญ่ บรรยากาศชิลมาก ตอนนี้ไม่น่า คาดว่า ช่วงนี้ไม่น่าจะมีรถไฟผ่าน เจ้าหน้าที่ก็เลยอาจจะยังแบบเนี่ย ยังยังไม่ได้เดินทางต่อ อุ้ยทำไมแบบว่า ทำไมมัน <laughs> ทำไมกล้องมันเอียงๆอย่างเงี้ย มาแล้ว เดินกลับไปที่ บริเวณสถานีดีกว่าเนาะฝนตกอยู่ตอนนี้ รถไฟ สี่สองสองสี่ พามาเดินเล่น มาดู โอ้ รถไฟ ช่วงนี้เนาะ สี่หนึ่งสี่เก้า สี่สองสองสี่ ร้อยคูณร้อย สี่หนึ่ง สี่หนึ่งสี่เก้ากับสี่สองสองสี่นะทุกคนร้อยคูณร้อยไปเลย เฮ้ยนี่ บรรยากาศแบบ กำลังได้ เดี๋ยวกลับไปที่นั่งของเราเหมือนเดิมนี่ เมื่อสักครู่นี้เขามาขบวนนี้นะฮะ รถไฟนครลำปาง ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะ ไปนั่งพักผ่อนละรอรถไฟของเรา สองทุ่มสิบห้า อืม นี่ตอนนี้ไฟเริ่มติดแล้วนะ สถานีลำปางก็ใหญ่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือสถานีลำปางเนี่ยยังไม่ได้มีการสร้างใหม่เนาะมันจะมีเส้นที่ลงใต้หรือเปล่า ทางนครปฐมอ่ะเอ่อตลิ่งชันนครปฐม อะไรนะไปทางนั้นอ่ะหัวหินอันนะจะทำเป็นแบบ สถานีแบบใหม่นะเพชรบุรีอะไรเงี้ยจะทำเป็นแบบ ตึกใหญ่ๆเป็นอาคารใหม่แล้วนะแต่ว่าทางนี้ก็คือยังเป็นแบบ อาคารเดิมอยู่ แต่อาคารแบบมันก็สวยนะมันดูแบบมันดูเก่าๆมันดู เอ่อโบราณดีนะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวกลับ คนคนเริ่มเยอะแล้วที่แรกช่วงประมาณแบบห้าโมงกว่าๆคนยังไม่มาเลยตอนนี้หกโมง กับทุ่มกำลังจะทุ่มหนึ่งมีคนเยอะมาก ประมาณนี้นะครับทุกคนสันก็จะไปนั่งพักผ่อนเดี๋ยวรอรถไฟแล้วนะ